สวัสดีนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวนะคะ กระทะเหล็กเผา 2 รุ่นนะคะ ที่มีลูกค้าถามกันมามากก็คือทรงจีนแล้วก็ทรงฮ่องกงนะคะ เริ่มแรกนะคะจะเป็นทรงจีนก่อนนะคะ ก็จะเนื้อเหล็กหนาอยู่ที่ 0.9 มิลนะคะ ก็จะมีด้ามเป็นด้ามไม้ แล้วก็จะมีมือจับนะคะ ทรงจีนก็จะเหมาะกับการทำเมนูผัดไฟแดงที่ต้องมีการยกร่อนกระทะนะคะ ซึ่งก็จะเป็นรุ่นขายดีมากสำหรับร้านอาหารนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานเผานะคะของเรา เราก็จะเผาแล้วก็เคลือบฟิล์มน้ำมันพืชให้จนดำสนิทพร้อมใช้งานค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นทรงฮ่องกงก็จะเป็นทรงที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งนะคะฮ่องกงเนื้อเหล็กจะหนาอยู่ที่ 1.5 มิลนะคะ ก็จะหนากว่าทรงจีน แล้วก็จะมีด้ามไม้นะคะ ข้อดีของทรงฮ่องกงก็คือเนื้อเหล็กหนานะคะ รูปทรงที่สวยงามถ้าลูกค้าท่านไหนอยากได้กระทะที่มีความแข็งแรงแล้วก็รูปทรงคลาสสิกนี่แนะนำทรงฮ่องกงเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจอยากได้กระทะเหล็กเผาไปใช้งานที่บ้านแบบคุณภาพดีๆนะคะ ก็สามารถสั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ สินค้ามีพร้อมส่ง ร้านเรามีโปรจัดส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ